นาสมบูรณ์ขอบคุณพันธุ์พืชพันธุ์ธัญญาหาร
อลังการไหลแพไฟ
อลังการไหลแพไฟ
ค่ะ สำหรับการแต่งกายนะคะก็จะมาในชุดไทยประยุกต์ค่ะ
ครับวันนี้เราก็ได้เห็นรูปแบบของการแต่งกายของชาวอุตรดิตถ์นะครับศิลปวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นแต่ละอำเภอนะครับมีความหลากหลายอันนี้เป็นการนำเสนอของอำเภอตรอนอำเภอ
ค่ะ
ค่ะ
ตรอนก็จะมีน้ำอ่างนะ หลักๆ
นำขบวนโดย ขบวนหัวหน้าส่วนราชการนะคะโดยท่าน พยุงค่ะกองแสนปลัดอำเภอและหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองนะคะ ซึ่งรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอตรอนค่ะตามด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
ครับท่านปลัด
หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ค่ะแล้วก็
ครับ
ติดตามด้วย นักมวย ค่ะอำเภอตรอนนี่ก็ผ้าสวยนะคะ
ก็จะเป็นการแสดงคีตมวยไทยนะครับระลึกถึงเรื่องราวของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก
ผ้าน้ำอ่าง
ฝึกศิลปะการต่อสู้มวยไทยที่วัดบ้านแก่งใต้ค่ายมวยครูเที่ยงนะครับ อันนี้ก็มีผู้แสดงเป็นน้องๆนักเรียนตัวเล็กๆครับคีตมวยไทย สนามมวยครูเที่ยงนะครับครูมวยพระยาพิชัยดาบหักก็อยู่ที่วัดบ้านแก่งใต้ตำบลบ้านแก่งอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะเป็นท่า รำมวยไทยนะคะ
เดี๋ยวนี้สถาบันตามโรงเรียนนะครับก็จะมีการ ออกกำลังกายในช่วงเช้าๆนะครับด้วยท่ารำ คีตะมวยไทย ออกกำลังไปด้วยแล้วก็ นะครับ ช่วยกันรักษาศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะเมืองอุตรดิตถ์ของเราครับเมืองของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก จะเป็นท่ารำที่เป็นท่าไหว้ครู
เป็นท่าไหว้ครูนะคะ
เดิมทีเดียวนั้นท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักของเราก็ชื่อจ้อยนะครับก็เป็นแผนสู่เที่ยง ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็น นายทองดี รักการชกมวยครับ ตอนนี้เราก็มีให้น้องๆนักเรียนเยาวชนนะครับได้ฝึก ทางท่าเสาก็มีนะครับนอกเหนือจากทางบ้านแก่ง นะครับทางมวยท่าเสา ก็จะมีวัดใหญ่ท่าเสาเนาะได้จัดมวยถ่ายทอด นะครับมากกว่าหนึ่งครั้งนะเราถึงข้าม นะก็เป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับสำหรับมวย ท่านใดที่ อยากจะขอพร ขอให้ท่านพ่อได้ช่วยนะครับก็จะบนบานศาลกล่าวเนาะสุดท้ายก็มาแก้บนด้วยการ ชกมวย นะครับที่หน้าอนุสาวรีย์ น้องๆผู้แสดงก็จะมีทั้งน้องที่เป็นน้องผู้ชายแล้วก็น้องผู้หญิง ตอนนี้ก็ไปยก
โอ้เตะสูงมาก
นะครับจังหวะอยู่ ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งด้วยนะในการออกกำลัง เหมือนแอโรบิกแต่ก็น่าจะแข็งแรงกว่า
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆพระมหากษัตริย์ยอดศิษย์โบราณการมาต่างฝึกมวยไทยสู้พม่าสู้ศัตรูผู้คิดทำลายความเข้มแข็งทางใจมาจากความแข็งแกร่งทางกายศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมกู้ชาติกู้แผ่นดิน
กรรมการยืนเลยค่ะ
เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
ระหว่างที่ ชมการแสดงคีตะมวยไทยก็มาดูความงามของคนรถครับ ดูรถที่ตกแต่งด้วยนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน
จระเข้ฟาดหาง สอดสอยมาลาบาทาลูกผักมอนยันหลักและสีต้นยา จระเข้ฟาดหาง เพชรกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากหลวงไอยลา จระเข้ฟาดหาง สอดสอยมาลาบาทา ลูกหักม้วนยันหลักและสีต้นยาว ไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนาน ลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย แม่ไม้มวยไทยนำทางเข้าไปสู่ชีวิตพเนจรใต้แสงตะวันร้อนนกกาจับคอนเคียงคู่รวงรัง แต่ชีวิตที่ตัวคนเดียวบนทางสายเปลี่ยวที่ไม่สิ้นหวัง หมัดมวยก็คือพลังฝ่าฟันให้ถึงฝั่งดังใจมุ่งหมายชีวิตลูกผู้ชายยอดแม่ไม้มวยไทย ลูกหลานจำขึ้นใจ ท้องดีฟันขาว หมัดเท้าศอกเข่ารีบตื่นแต่เช้าฝึกฝนตนเองสอหาครูมวยเก่งๆต่อเติมความฝันพิศงมวยไทย ความอดทนไม่มีใครเท่า จึงก้าวหน้าเกินกว่าใครๆจนโชคชะตาได้พาไปชกกับรุ่นใหญ่ต่อหน้าพญาตา บากบั่นมาทั้งชีวิตเขาทุ่มอุทิศให้การต่อสู้ เมื่อโอกาสได้เปิดประตูเขาสู้สุดแรงสุดใจสุดกายของดีฟันขาวคือเรื่องราวของลูกผู้ชายผู้เกิดมากับลมหายใจเข้าออกศอกเข้าหมัดเท้านำทาง บากบั่นมาทั้งชีวิตเขาทุ่มอุทิศให้การต่อสู้ เมื่อโอกาสได้เปิดประตูเขาสู้สุดแรงสุดใจสุดกายของดีฟันขาวคือเรื่องราวของลูกผู้ชายผู้เกิดมากับลมหายใจเข้าออกศอกเข้าหมัดเท้านำทาง ยอดแม่ไม้ มวยไทย ทองดีฟันขาวทองแท้ไม่เคยกลัวไฟ นายทองดีฟันขาว
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ โอ้โห เยี่ยมมาก แข็งแกร่งมาก แต่เลยเวลา
ค่ะการแสดงคีตะมวยไทยนะคะของอำเภอตรอนค่ะ
กับ
นะคะเป็นการระลึกถึงเรื่องราวของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักที่ท่านได้เดินทางมาฝึกศิลปะการต่อสู้มวยไทยค่ะที่วัดบ้านแก่งใต้นะคะ
เดี๋ยวข่าวดี ชุดที่แสดงเมื่อกี้ เดี๋ยวไปร้านกาชาดท่านรองนายกเหล่ากาชาดบอกจะแจกไข่คนละใบ ให้เอาทองไป
บน ขบวนรถอำเภอ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ
ตรอนครับไข่เยอะแยะเลยครับ
ไปจับรางวัลไข่เนี่ยเห็นไหม
มีนางสาวณัฐวดีเสนานันท์เจริญน้ำก้นไผ่ครับสาวงามมีนายนพกรคลังกรงนะครับน้องโชกุล
เห็นไหม
นะครับหนุ่มหล่ออยู่บนรถ
ขบวนไข่เต็มเลย
มีไข่นะครับเน้นผลิตภัณฑ์
เน้นวิถีชีวิตและ
จุดเด่น
ปี
การประกอบอาชีพการทำการเกษตรค่ะและความเป็นอยู่ของ
โอ้ของ
ชาวอำเภอตรอนนะคะ
ตอนจ๋า